ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่อง กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องหน้าผมยังไม่ค่อยได้ลองนะ แต่ด้วยคุณภาพของมันแล้วผมก็ถือว่าก็พอประมาณแต่กล้องหลัง ประทับใจมาก การทำงานของกล้องถ่ายรูป โอ้อันนี้แบตเหลือ 15% ฮะการทำงานของกล้องถ่ายรูปภาพที่ได้ออกมาถือว่าชัดมาก ในแง่การ ทำนู่นทำนี่ได้ถ่ายได้ทุกสภาพแสง ระบบ auto focus ทำงานเร็ว เร็วเลยล่ะ เปิดกล้องขึ้นมามันก็จะ active ทำงานได้เร็วเลย อันนี้ ผมถ่าย และอีกโหมดหนึ่งคือโหมด การทำงานในโหมดของ HDR ของตัวกล้องทำงานได้เก่งมาก อันนี้คือรูปแรกที่ถ่ายธรรมดา และรูปที่2นี่คือการทำ HDR แล้วจะเก็บส่วนมืดส่วนสว่างได้ดี ประทับใจเลยเราก็ค่อนข้างจะทึ่งความคมชัดของกล้อง สีสวย สีก็เป็นธรรมชาตินะ สวย คม ทั้งที่ผมตั้งโปรไฟล์ไม่ได้เป็นโปรไฟล์อะไรที่เยอะแยะ อันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย ผมถ่ายแค่เท่านี้เอง เดี๋ยวผมให้ดู วิธีการเซตกล้องที่ผมเซตดูนะ ไม่ได้เซตอะไร เซตเป็น medium กับทั้งหมด แล้วก็ผมเซต picture size แค่ต่ำสุดเอง ตัวมัน 5 ล้าน แต่ในแง่ที่ผมเอาไว้ เราไว้สำหรับถ่ายเพื่ออัพเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยจำเป็นที่เราต้องใช้ resolution ไปถึงสัก 500 ถ้าส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัว ISO ประมาณ 101 ฮะ แล้วก็ใช้ระบบวัดแสงให้เป็น spot เพราะรู้สึกว่าระบบวัดแสงแบบ spot นี้จะวัดแสงได้ตรงกว่า คือแบบวัดแสงคือในจุดที่เราต้องการส่วนมืดส่วนสว่างมันจะควบคุมได้ดีกว่าการที่ปล่อยให้มันเป็นวัดแสงแบบ center หรือว่าวัดแสงแบบ average White balance ส่วนใหญ่ผมก็จะ white balance ให้กลายเป็น daylight ซะส่วนใหญ่นะ เพราะ white balance auto มันสีไม่ค่อยสวย white balance ผมก็จะเซตให้เป็น daylight สีจะแสง white balance ที่เราเห็นค่อนข้างจะเหมือนที่ตาที่เราเห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกตามสภาพของแสงนั้นๆละกัน แต่โดยส่วนใหญ่ white balance แค่ daylight ก็เอาอยู่แบบตาเราเห็นนะ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้แฟลช นั่นก็คือนี่เป็นโหมดพาโนรามา โหมดพาโนรามานี่ก็คือก็เหมือนฟังก์ชันทั่วๆไปใน Ice Cream Sandwich นะครับเวลาเรากดถ่ายปุ๊บมันก็จะมีกรอบมาให้ แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อให้กรอบมันสีมันชนกันเนี่ย อันนี้ผมมันอาจจะมองไม่เห็นนะ จะเห็นว่ามันมีเส้นฟ้าๆระวางสีฟ้าๆชนเข้าด้วยกันแล้ว อ๋อ <laughs> อันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็น มันก็จะมีเสียงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็เป็นลูกเล่น ที่น่าสนใจสนุกดี มาถึงประเด็น ที่อีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างจะนั่นสักหน่อย เรื่องแบตเตอรี่ ใช้งานจริง ยอมรับว่ามีปัญหา มันใช้เวลาชาร์จเต็มเนี่ยก็คือ 4 ชั่วโมง แล้วก็ใช้งานได้จริงบนความสว่าง สูงสุดคือ brightness สูงสุด นะ อยู่ได้ 4 ชั่วโมงเหมือนกันชาร์จ 4 ใช้ได้ 4 เหมือนกัน ทำให้การใช้งานใน 1 วัน ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่า ผมเลยเคยลองใช้นะ ปรับความสว่าง ต่ำสุด ขยายเพิ่มขึ้นมาเป็น 6 ชั่วโมง แต่ แลกกับความลำบากมาก คือมองหน้าจอไม่ค่อยเห็นเลย แล้วก็ เรื่องความร้อน ค่อนข้างจะเจอบ่อยอยู่เหมือนกัน เวลาเราต้องต่อพอเราต่อเน็ต 3G หรือต่อ 3G เห็นได้ชัดว่าข้างหลัง บริเวณนี้ นี่เลย รอบเนี่ย ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ตรงนี้ นี่นะตามที่ผมบอก พื้นที่ตรงเนี้ย ร้อน แบบ ก็ร้อนเลยล่ะร้อนแบบโอ้โหแบบร้อนมาก บางครั้งมันก็จะขึ้นเตือนว่าความร้อนเนี่ยมันสูงให้ถอดแบตเตอรี่ออก ก็มีบ้างแต่วิธีที่ผมนั่นก็คือแบบ ก็จะหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดมันตอนที่มันร้อนแล้วก็ชุบเช็ดมันสักพักเดี๋ยวมันก็เย็นเหมือนเดิมปกติ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่ปัญหาของเฟิร์มแวร์ ถ้าเขาสามารถพัฒนาเฟิร์มแวร์ได้ให้ควบคุมความร้อนได้ดีกว่านี้ก็น่าจะดีขึ้น แบตเตอรี่ขนาด 1,500 มิลลิแอมป์ เอาไม่อยู่ ผมใช้ power bank ไม่สะดวกเพราะว่ามันชาร์จนานจนเกินไปชาร์จเท่ากันคือ 4 ชั่วโมง ทางออกก็คือน่าจะใช้ แบตเตอรี่แบบเนี้ย อีกก้อนหนึ่ง แต่ณตอนนี้มันยังไม่มีขาย ถ้าเขา สามารถมีขายได้มันก็จะน่าจะดีกว่านี้นะฮะ ส่วน micro SD มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆ คือ ใส่แล้วห้ามถอด แล้วถ้าสมมุติว่าเวลาเราจะโอนข้อมูลก็ให้โอนข้อมูลทางนี้แทน ทางพอร์ต USB แทน ซึ่งก็อาจจะไม่สะดวกนะ นี่คือ ข้อเสียหลักๆของมันที่ผมเจอ นอกนั้น จากที่ใช้งานมาตอนนี้ก็ 2 อาทิตย์ ไม่ค่อยเจอปัญหาอื่นๆนอกก็คือเป็น ส่วนใหญ่ก็ทำงานได้ดี ถือว่าดีมากแล้วก็ลื่น ในราคา 5,000 กว่าบาท ความคุ้มค่าได้ไอศครีมแซนด์วิชมา โอเคเลย นี่ลื่น ฮะ ปรับเปิดต่างๆ ก็ทำงานได้ดีไม่มีปัญหา อีกส่วนหนึ่งคือเรื่อง GPS GPS บอกได้เลยว่าไว น่าประทับใจมากๆ เปิดปุ๊บ และที่สำคัญแม่น แม่นจริงด้วย GPS เดี๋ยวผมนั่นให้ดู นี่ต่อผ่าน 3G ของ dtac นะ Satellite ชี้ตำแหน่งได้ถูกต้อง ความไวในการตรวจจับ อันนี้ดูเลย อันนี้คือจริงๆเลย ดูว่ามันจะประมวลผลยังไง รับส่งข้อมูลยังไง เร็วมากน้อยแค่ไหน ราคาขนาด 5,000 กว่าบาท ได้ GPS เร็วแบบนี้ ไม่ธรรมดา ผมก็คาดบอกว่าก็ถือว่า คุ้มทั้งที่แบบไม่ได้คาดหวังว่ามันจะทำงานได้ดีนะ แต่มันก็ทำงาน ได้ดีกว่าที่มันควรจะเป็น <laughs> ฮะ แล้วก็ นอกนั้นอื่นๆ มาตรฐานทั่วๆไป อีกอันหนึ่งที่แอปมันติดมาก็คือ Car Home ฮะ Car Home นี่เอาไว้สำหรับตัวมันหน้าจอใหญ่มันก็จะกลายเป็น Navigator Car Home เอาไว้สำหรับโหมดเราเอามันติดอยู่ในรถยนต์ มันก็จะ มีทั้ง Navigator รับโทรศัพท์ เป็น Voice Search สั่งงาน Contact โน่นนี่นั่นโน่น เล่นเพลง เปิดเพลงอะไรต่างๆฮะ น่าสนใจ อันนี้เป็น ที่มันติดมากับเครื่องนะ ที่ผม Factory ขึ้นมาแล้วมันก็ติดมายังติดอยู่